แล้วเขาหนักมาก
อาการเขามันไม่ดีอยู่แล้วคนป่วยในอาการหนักจริงๆไม่งั้นไม่พึ่งหรอกใช่ไหมคะ
แล้วหนูลูกอ่อนหนูมาไม่ได้ค่ะ
คุณบอกว่าถ้าเด็กมาไม่รักษาให้
รักษาไม่ได้เด็กเกินไปนี่แม่ฟังแล้วก็หนึ่งหนูก็ว่าเข้าใจนะว่าพี่เขาขับช้าเพราะอะไรอ่ะอาจจะมีอุปกรณ์การแพทย์ในรถแล้วนะหนูเข้าใจแต่พี่แวะดูต้นไม้หน้าปากทาง อันนั้นเขาไม่เข้าใจอยู่แล้วพี่ แล้วพี่ไปแวะเอาไว้ทอดอันนี้หนูยังไม่เข้าใจใหญ่เลยค่ะ
ผมผมหยุดรถดูตั้งใจดูไหม
เวลารับผู้ป่วยพี่จะต้องพาผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลพี่ไม่มีสิทธิ์แวะที่ไหนทั้งนั้น
คนไข้ถึงโรงพยาบาล
ใช่ใจค่ะแต่ถ้าเกิดขนาดนั้นพ่อหนูเป็นอะไรขึ้นมาพี่รับผิดชอบเอาพ่อหนูกลับคืนได้ไหมทำไมพี่ถึงไม่รีบอ่ะพี่กินกล้วยทอดทำไม ต้นไม้อาจจะแค่ชะลอแต่มันใช่อารมณ์ที่จะชะลอไหม
อื้อฮือ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่นำคุณพ่อของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับไปส่งที่โรงพยาบาลนะฮะเธอโกรธมากว่าระหว่างวินาทีความเป็นความตายเนี่ยที่นำคุณพ่อเธอไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
ทำไมมีการแวะเพื่อข้อมูลในตอนแรกนะบอกว่ามีการแวะซื้อกล้วยทอด
อา อาแวะซื้อกล้วยทอด
นะฮะเธอโกรธมากเธอไม่เข้าใจว่าทำไม
ครับ อืม
มันถึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในเมื่อเราไว้วางใจ
อา
ให้โรงพยาบาลของคุณมารับคุณพ่อเพื่อเอาตัวไปส่งที่โรงพยาบาลเพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อของเธอคุณผู้ชมฮะ
ครับ ครับผม
มีอาการแน่นหน้าอกนะฮะแล้วเธอเองก็ไปไม่ได้เธอเลยให้
อืม ครับ หลาน
ขึ้นไปบนรถ
นะครับขึ้นไปบนรถ
นะฮะพอไปถึงปุ๊บหลานมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่เออมีมีการแบบว่าแวะซื้อกล้วยทอดด้วยนะแล้วก็มีการมองเอ่อ
ครับ อืม แวะซื้อกล้วยทอด ชะลอดูต้นไม้
อะไรฟิลประมาณอย่างเงี้ยนะฮะผมจะบอกก่อนว่าก่อนที่เราสัมภาษณ์กันตรงนี้คุณผู้ชมเผื่อใจไว้ก่อนนะ
อืม ครับ อืม ครับ
นี่การเป็นการสัมภาษณ์ฝ่ายเดียวก่อนนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยณวินาทีนี้เนี่ย
ครับ
ทางโรงพยาบาลหรือว่าทางคนขับเนี่ยเขายังไม่ได้ออกมาแถลงการอะไรชัดเจนมากมายนักว่าถ้าทางในมุมเขาอ่ะ
ครับผม อา
มันเกิดอะไรขึ้นแต่เราต้องสัมภาษณ์กับผู้หญิงคนนี้ก่อน
อืม ครับผม
นะฮะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะผมแน่แน่ใจว่าถ้าเป็นเราอ่ะ
ครับ
เราก็ขึ้นแบบเขา
เราก็ต้องอารมณ์โอ้โฮ
เราก็โกรธแบบเขา
ครับผม
ชีวิตพ่อชีวิตแม่เราชีวิตในครอบครัวทำไมทำแบบนี้
คนในครอบครัวครับ อืม
นะฮะอ้าวตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยนะฮะเราติดต่อไปคุณแอมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณแอมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับผมคุณแอมอัปเดตอาการคุณพ่อสักนิดหนึ่งครับผม ตอนนี้คุณพ่ออาการเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ตอนนี้คุณพ่อก็ดีขึ้นแล้วค่ะพี่ หมอให้กลับบ้านมารักษาตัวที่บ้านแล้วค่ะ
ครับ อืม
คุณแอมผมได้ฟังเสียงตอนที่คุณถ่ายคลิปเอาไว้อะคือแบบน้ำเสียง
ครับ
ค่ะ
คุณบรรยายได้หมดทุกความรู้สึกเลยนะ
อืม
ทั้งโกรธ
ค่ะ
ครับ
ทั้งโมโหทั้งไม่เข้าใจ
อืม อืม
นะฮะ
ค่ะ
วินาทีนั้นพอคุณรู้ว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย คุณรู้สึกยังไงอะครับ
คือรู้สึกแย่อะพี่ไม่ดีเลย แล้วขณะที่ก่อนที่จะเกิดคลิปเนี่ย หนูได้ขอแบบขอคุยขอเคลียร์ขอถาม แต่ไม่มีใครออกมาหาหนูเลยสักคน
ครับ ครับ
เออ
มองเหยียดเลยพี่มองเหยียดอ่ะ
อืม
ทำไมถึงมองเหยียดอ่ะ
มันทำให้หนูรู้สึกแย่อ่ะ
เออ
ใช่
ทำไมเขาถึงมองเหยียดทำไมรู้สึกอย่างนั้น
อืมคือ คือเราโตแล้วเนาะสายตาที่เหยียดกับสายตาที่เป็นมิตรอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับครับ
ฮะ
ใช่ค่ะเราคือเราอะแบบเออพี่หนูขอคุยอะขอคุยอะคือขอคุยพี่อธิบายให้หนูหน่อยว่าสิ่งที่น้องหนูบอกมาน่ะที่ทำทำไม ทำเพราะอะไร
ฮะ
หรือไม่ใช่พ่อของพี่คะอะไรอย่างที่ในคลิปเลยพี่
ครับ
อืม
แล้วแล้วจนถึงตอนนี้คุณเขาได้อธิบายให้คุณฟังหรือยังฮะถึงรายละเอียดทั้งหมด
ใช่ อ่าตอนนี้คือเมื่อวานนี้มีทางโรงพยาบาลเป็นตัวแทนนะคะโทรมาขอโทษ
ครับ
ครับ
ค่ะก็อ่าหนูก็ก็คือรับคำขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ยังไม่มีมาขอโทษพ่อถึงที่หรืออะไรนะคะ แล้วเราเมื่อเช้าก็คือโทรมาบอกว่าวันเนี้ยเขาได้ประชุมกันแล้วคุยอะไรกันแล้วหนูไม่รู้หรอกเขาก็จะมาขอโทษพ่อที่บ้าน
อืม
คือตอนนี้มันมีข้อมูลหนึ่งมาอีกทางหนึ่งนะฮะคุณแอม
ใช่ค่ะ
ครับ
เหมือนประมาณว่า
ค่ะ
เอ่อมีการไปสัมภาษณ์คนขับคนนี้นะฮะคนที่ขับรถพยาบาลคันนี้
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้จอดเพื่อซื้อเขาบอกว่าไอ้กล้วยทอดอันเนี้ยมันเป็นของเอ่อพนักงานคนหนึ่งในโรงพยาบาล
ค่ะ
ครับ
ที่เขาทำขาย
อืม
แล้วเขาแวะเอามาให้เฉยๆ
ค่ะ
อืม
คุณได้ทราบข้อมูลนี้หรือยังครับ
ค่ะ ทราบแล้วค่ะพี่
เออแล้วแล้วคุณคิดว่ามันเป็นยังไงอะมุมนี้
ก็คือว่ามันมันก็ไม่สมควรอ่ะพี่ไม่ว่าจะชะลอแวะซื้อหรือว่าไม่ซื้อหรือเขาให้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่สมควรเลยพี่
ครับ อืม อืม
เออเพราะว่า
ใช่มันแย่อะความรู้สึกของหนูอะคนที่
คือ
ครับ
เป็นลูกหรือเป็นอะไรยังไงคือมันแย่ที่สุดอะ
เออเออ
ครับผมอ่ะผมว่าทุกคนก็น่าจะคิดแบบนี้แหละ
ใช่
ก็คือความรู้สึกโดยพื้นฐานเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ เรามีผู้ป่วยที่เป็นขั้นวิกฤตเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีรถพยาบาลมารับ เราก็จะต้องพาผู้ป่วยไปให้ถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
อืม
เรื่องอื่นก็คือตัดทิ้งไปให้หมด
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคุณแอมแล้วรู้สึกว่าฟังไม่ขึ้นนะคำอ้างนี้นะ
ฟังไม่ขึ้นค่ะพี่แต่ค่ะ ก็แย่อะ
และไอ้เรื่องที่เขาบอกว่ามีมีการมองชมต้นมงต้นไม้นี่เขาอธิบายยังครับ
เขาบอกเขาแจ้งกับหนูว่าคือทุกทางอะเนาะเขาทั้งสื่อทั้งอะไรที่เขาลงอะไรเงี้ยก็คือเขาแจ้งแล้วว่า เขาไม่ได้จอดดูเขาเขาตอนวันแรกเลยอะค่ะที่รับในคลิปว่าอ่าเขาแค่แบบ
ครับ
เหมือนเปิดกระจกมองมองชม
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้ค่ะเหมือนประโยคสนทนาในรถเขาว่าอย่างนี้นะคะที่ที่มีคนมาพูดกับหนูบ้างแล้วอะ
แต่ก็เป็นจังหวะชะลอดูจริง
ใช่ค่ะเป็นจังหวะชะลอจริงๆค่ะพี่
มันเป็นไปได้ไหมคุณแอมว่าเผอิญน่ะตรงนั้นมันมีรถติดพอดีถนนไม่ดีมันเลยต้องขับชะลอชะลออย่างนั้นหรือเปล่า
ๆอืม
อ่าตรงต้นไม้ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่มันไม่มีรถค่ะพี่
อ๋อ
คือคือพูดพูดไม่ได้เลยคือหนึ่งตรงที่เขาชะลอดูต้นไม้มันไม่ใช่ปากทางพอดี
ครับ
ครับ
อีกสักนิดนึงถึงจะเป็นปากทางแล้วถึงจะเลี้ยวค่ะ
อ่ะ
อืม
ฟังไม่ขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่ตรงที่จะเลี้ยวพอดีค่ะใช่ค่ะ
คำคำอ้างอันนี้ก็ฟังไม่ขึ้นสำหรับคุณแอมเนาะ
ใช่ค่ะ
อ้าว โดยปกติแล้วนี่คุณพ่อของคุณแอมเนี่ยนะฮะ
เออ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลนี้อยู่แล้วด้วยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
คือพ่อเป็นหลายโรคค่ะพี่โรคหัวใจเบาหวานความดันโรคเส้นเลือดในสมองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้คือพ่อเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วน็อกอาการหนักแบบนี้เลยค่ะแต่เกี่ยวกับ
อืม
อ๋อ
เส้นเลือดในสมอง
ครับ
ครับ
ก็คือต้องสโตรกตลอดทุกครั้งที่ไป
อืมหลัง
ทำให้หนูกลัวกังวลทุกครั้งเนี่ยสิบห้าปีที่พ่อป่วยมาน่ะพ่อไม่เคยมีอาการดีเลย
ครับ
อืม
อ๋อ
แย่ตลอดที่ไป
ครับ
อ๋อฮะ
ใช่
ครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อหรือยังครับ
หนูเหรอคะ
ครับ
ก็พูดคุยค่ะก็คือพ่อก็รับรู้ค่ะ
อ่ะคุณพ่อว่ายังไงบ้าง คุณพ่อว่ายังไงบ้างกับคุณแอมพอเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ค่ะคือความรู้สึกของคุณพ่อเหรอคะ
ครับ
อ่าคุณพ่อก็คือที่พ่อรับรู้ก็คือแบบ แย่เหมือนกันถ้าลูกเล่าให้ฟังแล้วดูรายหลายๆอย่างแล้วขณะนั้นพ่อก็ไม่รู้ตัวอยู่แล้วไปรู้ตัวอีกทีก็คือทางโรงที่ถึงโรงพยาบาลแล้วบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย รายการรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ร้องไห้อ่ะพี่มันมีหลายแบบ มันไม่ดีอ่ะการรักษาก็ก็มันไม่ดีอ่ะจุดตรงนั้นมันไม่ดีอ่ะพี่
อื
จุดตรง
ม
ครับ
นั้นคือต้องปรับปรุงคือหนูอ่ะได้ยินเรื่องไม่ดีมาหลายครั้งแล้วแล้วหนูก็เคยเจอเองอยู่แล้วแต่ไม่ร้ายแรงแบบนี้
อืม
ที่หนูออกมาแบบนี้ก็คือว่าในเมื่อทางโรงพยาบาลไม่ชี้แจงให้หนูฟังตั้งแต่วันนั้น
ครับ
ค่ะหนูก็เลยอยากให้เอาง่ายๆเลยคือหนูอยากให้สังคมเลยอ่ะได้รับรู้ว่าโรงพยาบาลอ่ะไม่ได้แย่แต่แย่เป็นจุดและจุดนั้นต้องสมควรปรับปรุงที่
อ่า
อืม อ่ะ คุณแหนมบอกว่าคุณ
เหมือนคนเป็นทุกคนอ่ะรักโรงพยาบาลคนนครนายกเขารักโรงพยาบาลนครนายกหมด
ครับ
ครับ
แต่ มันคือทางวันครนายกก็ต้องรับฟังประชาชนด้วย
ครับ
ค่ะอยากให้
เอ่อคือ
อืม
คุณ
ปรับปรุงค่ะ
คุณแอมกำลังจะบอกว่าคุณแอมเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ได้ complain โรงพยาบาลถูกไหม complain แค่บุคคลหรือบางหน่วยงานในโรงพยาบาลเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
อืม
เอ๊ะ แต่เมื่อกี้คุณแอมบอกว่าคุณพ่อเนี่ยคือเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลนี้อยู่แล้ว แล้วก็รักษามาโดยตลอดในช่วงระยะเวลา
ใช่ค่ะ
สิบห้า ปีใช่ไหมฮะ แล้วก็เห็นบอกว่ามีจริงๆ
ค่ะ
นี่ไม่ใช่เหตุครั้งแรกที่เกิดขึ้นแล้วทำให้คุณแอมเนี่ยไม่สบายใจต่อการรักษาคุณพ่อ ยังมีเหตุการณ์อื่นๆก่อนหน้านี้อีกเหรอฮะ
ค่ะ มันก็เป็นเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆอ่ะพี่แบบคำพูดคำจาแบบคำพูดของพยาบาลการต้อนรับการอะไรแบบ มันแย่อะพี่แต่ว่า ก็คือหนูปล่อยวางอ่ะ
ครับ
คือเราก็ ไม่อยากจะอะไรอ่ะนะคือเรื่องมันเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วเหมือนรอบเนี้ยมันคือมันสะสมเอาง่ายๆเลยพี่
ก็คือ
อ๋อ
ก็คือคุณคุณแอบไม่พอใจในส่วนการบริการบางอย่างถูกต้องไหม
ใช่ ค่ะ
เออซึ่งคุณโดนกระทำมา
อืม
ค่ะ
แล้วคุณก็สะสมมาเรื่อยๆอยู่แล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อืมซึ่งไม่อยากลงรายละเอียดเนาะสามารถอธิบายได้บ้างไหม
แล้วก็แบบ ค่ะ ก็แบบคือเกี่ยวกับการบริการแหละพี่ที่แย่ในคำพูดเวลาเราไปรักษาพูดไม่ดีสีหน้าชักสีหน้าใส่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่อะไรคือมันก็ปล่อยไปคิดว่าช่างเขาเถอะแต่พอถึงเวลาอย่างเงี้ยเหตุการณ์เนี้ยพี่มันทำให้หนูรับไม่ได้
อืม
เขาไม่มีการมาคุยกับหนูเพราะว่าวิดีโอของหนูไม่ได้ไลฟ์สดวิดีโอของหนูเป็นวิดีโอที่ถ่ายในมือถือ
อืม
ครับ
แล้วหนูถ่ายเนี่ยช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งเอ้ยสิบเอ็ดโมงสิบนาทีประมาณนี้แต่หนูได้อัพลงโซเชียลตอนเกือบสองโมงแล้วค่ะ
ครับ
อืม
และขณะนั้นที่หนูนั่งรอพ่อนะนั่งรอนั่งรอระหว่างว่าพ่อจะรักษาตัวไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเขาไม่มีใครส่งใครมาคุยกับหนูเลย
อืม
ครับ
มีแต่มองด้วยสายตาที่ไม่ดี
ไม่มีเจ้าหน้าที่ ส่วนไหนของโรงพยาบาลเข้ามาพูดคุยมาตอบคำถามอะไรเราเลย
ค่ะ
อืม
อืมตอนนี้ทาง
อืมแล้วก็
ครับตตอนนี้ทางโรงพยาบาลเขาได้
ค่ะ
กำหนดวันไหมครับว่าอยากจะแบบว่าพูดคุยเจรจาคุณแอมประมาณวันไหนอะครับ
อ่าทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าวันนี้ตอนเย็นค่ะ
อืมวันนี้ตอนเย็น
อ๋อวันนี้ตอนเย็นนะ อ่าถ้าสุดท้ายแล้วเขาขอโทษขอโทษจากใจเลย
ค่ะ
อืม
คุณแอมว่ายังไงครับ
ค่ะ เอาความรู้สึกหนูเลยนะพี่หนูไม่หายโกรธหรอกไม่หายโมโหหรอก
ครับ อืม
ใช่แต่ว่าก็คือมันเสียไปแล้วอ่ะพี่ไม่หายโมโกรธไม่หายโมโหแต่ถ้าเขาขอโทษก็โอเคไม่ได้อยากให้คนคนนั้นบุคคลนั้นออกงานให้เขาตรวจสอบคือให้เขาดูแลบุคลากรของเขาเองและแก้ไขในจุดที่แย่
ครับ อืม
อ่า
ซึ่งโรงพยาบาลดีแต่จุดที่แย่มีมีเยอะเหมือนกันค่ะ
เออ
เออก็อยากจะให้แบบว่ามี action หน่อย
ครับ
ค่ะ
ควบคุมพฤติกรรมของพนักงานหน่อยอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่
แต่พอมันเป็นข่าวดังขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
เอ่อ จริง ๆ แล้วคุณแอมรู้สึกว่าอยากจะสื่อสารพูดคุยกับทางโรงพยาบาลถึงขั้นคุยกับผอ.โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้เลยไหมฮะ ให้ดูแลมาตรการการดูแลผู้ป่วยในส่วนนี้ที่มันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะก็ก็ตรงๆก็อยากคุยเลยนะคะว่า
อืม
มันเป็นแบบนี้นะว่าพี่
เอาอย่างนี้คุณแอม
ว่าผอ
ขออนุญาตขออนุญาตคุณแอมคุยผ่านรายการเราไปเลยฮะ
ค่ะ
ครับผม
ผมเชื่อว่าทางโรงพยาบาลน่าจะมีการชมรายการนี้อยู่เชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคืออยากให้ผอนะคะว่า คือดูดูบุคลากรของท่านหน่อยเราหนูเนี่ยแอมเนี่ยไม่ต้องการให้เขาเขาไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลไม่ดีแต่เป็นบางจุดที่แย่ที่ออกข่าวไปอย่างเงี้ยอยากให้แก้ไขและอยากทราบว่าทางโรงพยาบาลจะแก้ไขหรือ มีมาตรการแบบว่าบทลงโทษของบุคลากรที่มารับพ่อนะวันนั้นยังไง
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่า แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าหนูต้องการโจมตีโรงพยาบาลแต่หนูโจมตีเป็นบางคน เป็นบุคคลที่ทำทำกับพ่อหนูแบบนั้น ค่ะและอยากให้เคสของพ่อเนี่ยเป็นเรื่องตัวอย่างของทุกโรงพยาบาลอ่ะพี่
ครับ
ใช่ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับใครหรือคนไหนพี่คิดว่าถ้าเป็นตาสีตาสาที่เขาไม่รู้เรื่องอ่ะที่เขาไม่เป็นแบบหนูอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องทนกระทำต่อไปเรื่อยๆหรอ
อืม
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะพี่
อ่าโอเคครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะฮะสำหรับพนักงานขับรถที่ได้ทำผิดพลาดไปคุณแอมมองไปถึงขั้นไหนครับถึงขั้นอยากให้ออกเลยหรือแค่พักงานตักเตือนครับ
อ่าในเมื่อตอนนี้พ่อหนูแบบไม่ได้เสียชีวิตนะคะ ก็ไม่ได้อยากให้พี่เขาออกงานหรืออะไรแต่อยากให้เขาคือทางให้ทางโรงพยาบาล ทำโทษเขาคือทำบทลงโทษของพี่เขาเองตรงนั้นหนูก็ไม่รับไม่ได้รู้เรื่องอะเนาะแต่ให้ทางโรงพยาบาลเขาแก้ไขกันเอาเองตรงที่หนูแจ้งในจุดที่หนูแจ้งโรงพยาบาลไป
ครับ
ใช่ค่ะไม่ได้อยากให้พี่เขาต้องมาออกงานตกงานหรืออะไรแ
อืม
ครับ
ต่หนูอยากให้ปรับปรุงค่ะ
เอ่อ
เพราะ
อา
ก็คงไปในในแนวว่า
ว่าพ่อหนูไม่ได้เสียชีวิต
อยากให้พักงานแหละเป็นการตักเตือนอย่างนี้เนาะ
อา เป็นการตักเตือนนะครับ
ค่ะ
อา แล้วอย่างงี้ที่บอกว่าคุณพ่อเป็นคนไข้ประจำของทางโรงพยาบาลนี้ พอเกิดเหตุนี้ขึ้น รวมไปถึงหลาย ๆ เหตุที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ที่ทำให้คุณแอมเอง ทางครอบครัวเองไม่สบายใจเนี่ย คุณแอมอยากจะให้คุณพ่อยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ต่อ หรือว่าอยากจะย้ายโรงพยาบาลเลยครับ
ก็ต้องรักษาต่อละพี่บ้านหนูก็ไม่ได้แบบเป็นอะไรมากมายอะเนาะแต่ว่าคือเขารักษามาอยู่แล้วแต่ที่รักษามาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ที่แย่ที่สุดตอนนี้คือแบบนี้เลย
ครับ
คือแย่เลยก็รักษาอยากให้พ่อรักษาโรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้ต่อไปละค่ะเพราะว่า
ครับ
ไอ้จุดจุดที่หนูไปรักษาเนี่ยหมอที่รักษาเขาก็ไม่ใช่หมอประจำของพ่ออยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือว่าตอนตอนที่พ่อไปวันนั้นหมอไม่ได้ให้นอนโรงพยาบาลนะคะพี่พวกหนูเป็นคนขอขอนอน
ครับ อืม
ญาติคือหนูกับพี่สาวเป็นคนไปขอหมอนอน
อ้อ
อืม
ตอนแรกยืนยันให้กลับบ้านอย่างเดียวว่าพ่อไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรแต่หนูอ่ะให้แม่ไปถามพ่อในห้องฉุกเฉินแล้วว่า
ครับ
พ่อเป็นอาการเป็นยังไงบ้างพ่อบอกพ่อหายใจไม่ได้
อืม
หนูก็เลยขอหมอนอนได้ไหมขออยู่พักหนึ่งอะพี่
อืม ครับ
ค่ะทำให้หนูไม่พอใจอะพี่ก็ก็มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็คือทำให้เราแบบ คือบอกตรงว่าแย่อยากให้ปรับปรุงเยอะมากเลยอะ
อืมแต่เขาอาจจะวิเคราะห์แล้วหรือเปล่าฮะว่าคือไม่จำเป็นต้องนอนก็ได้ในเคสครั้งนั้น
อืมวิเคราะห์แล้วอันนั้นก็หนูเอาเป็นภาษาของหนูชาวบ้านอะพี่
ครับ ๆ
จะวิเคราะห์แต่เหตุการณ์ที่หนูเคยเจอสำหรับเรื่องพ่อที่ส่งโรงพยาบาลทุกครั้ง
ครับ
พ่อไม่ดีเลย
อืม
คือทุกครั้งพ่อแบบแย่ตลอดพี่แบบแบบ ทำไมหมอไม่ดูประวัติพ่อก่อนหรือลึกกว่านั้นว่าต้องเอาสมคุณสมหมายนอนโรงพยาบาลนะนอนดูอาการไปก่อนสักคืนหนึ่งก็ก็ได้
อา ครับ
ค่ะไม่ใช่ว่าบุบปับให้กลับบ้านทั้งที่พ่อน่ะอมยาอมของโรคประจำโรคหัวใจอะค่ะใต้ลิ้นไปแล้วสองเม็ด
อ้อ ครับ
คือมันเป็นคำสั่งของหมอที่รักษาประจำว่าถ้าอมหนึ่งถึงสองเม็ดไม่หาย
อืม
อา
ครับ
ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะ
อ้อ
แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตั้งสิบห้าปีเนี่ยคือเกิดเหตุการณ์บ่อยมากคือพ่อไปหาโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลบ่อยมากเลยค่ะ
อืม
ครับๆโอ้
เอออ่ะแต่โดยรวมเราก็ยังเชื่อมั่นในการรักษาของโรงพยาบาลนี้อยู่นะครับ
ค่ะ แต่ก็ให้เขาแก้ไขในจุดที่แย่ค่ะพี่
อืม ครับ
อา
คุณหมอแจ้งว่าคุณพ่อต้องอยู่ที่โรงพยาบาลกี่วันฮะครั้งนี้
อ่าตอนตอนนี้พ่อกลับมาแล้วค่ะ
ครับผม
แต่ว่าหมอคุณหมอให้นอนหนึ่งคืนค่ะกลับอีกวันหนึ่งเลยค่ะ
อืม
อืม
กลับอีกวันหนึ่งวันที่สิบสี่ตอนบ่าย
อ่ะโอเคขอให้เย็นนี้เนี่ยเจรจากันไปในทางที่ดีนะครับ
ครับผม
เนาะ
ๆค่ะ
นะฮะลองดูว่าเราแบบอ่ะใจร่มๆในตรงไหน
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ยังไงเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นไปแล้วเนาะ
ค่ะ
อย่างที่คุณแอมบอกผมว่าเจตนาคุณแอมก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าก็ไม่ได้อยากให้มีใครต้องตกงาน
ครับ อา
กับเหตุการณ์ครั้งนี้
แค่อยากจะให้รู้ว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันควรได้รับการแก้ไขนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนะฮะก็ทางโรงพยาบาลก็เย็นนี้ก็เตรียมคำอธิบายกับคุณแอมดีๆแล้วกัน
ครับผม อืม นะฮะ
นะฮะขอบคุณมากครับคุณแอมครับขอให้คุณพ่อหายไวๆนะ
สื่อสารด้วย นะฮะขอ
ค่ะ
ครับ
ครับผมขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะฮะขอบคุณคุณแอมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เออ
อ่ะโอ้
อันนี้เราเข้าใจนะในมุมว่าเป็นเราอ่ะคนในครอบครัวเราป่วยอ่ะ
ครับผม อืม ครับผม
แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
อืม
นะมันคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย
ครับ
ทุกวินาทีมีคุณค่า
ใช่ฮะ
ต่อให้จะบอกว่าไม่ได้มีการจอดเป็นการชะลอแล้วเอามือเอื้อมไปหยิบกล้วยทอดอะไรกันแล้วแต่ละ
อืม อาๆครับผม
มันไม่ควรจะเกิดขึ้น นึกถึงใจเขาใจเราเราเป็นงานบริการ
ครับผม อา
นะหน้าที่หลักๆของเราคืออะไรตรงนั้นเราต้องดูถ้าเราเป็นพยาบาล
ครับ อืม
นะฮะเราก็รักษาคนดูแลคนให้เขาปลอดภัยถ้าเรามีหน้าที่ในการขับรถเราก็ขับรถให้ไปถึงที่หมาย
ครับ ครับ
ให้เร็วที่สุด
อืม
นะครับอ่ะ
เท่านั้นเอง เรื่องอื่นตัดทิ้งหมด
หวังว่าเหตุการณ์นี้
นะฮะ
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
ครับผม
นะครับ
อ่ะ